การเดินทางของคนในกรุงเทพมหานครโดยรถตู้ถือเป็นระบบขนส่งที่มีความสะดวกรวดเร็ว แต่การออกมาตรการจัดระเบียบวินรถตู้ของคสช.มีเสียงสะท้อนจากหลายด้านว่าอาจสร้างความไม่สะดวกต่อประชาชนที่ใช้บริการ ระบบรถสาธารณะในประเทศไทยนั้นนอกจากรถเมล์สาธารณะแล้ว รถตู้ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกรวดเร็วกว่าการเดินทางรูปแบบเดิมๆซึ่งพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถือเป็นจุดสำคัญของท่ารถตู้ที่รับส่งผู้โดยสารแหล่งใหญ่ไปยังที่ต่างๆทั่วประเทศ แต่ล่าสุดมาตรการการจัดระเบียบรถสาธารณะประเภทนี้ถูกจัดการใหม่โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่พยายามแก้ไขปัญหาการจราจรที่คับคั่งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ขณะที่ผู้ประกอบการและพนักงานรถตู้สาธารณะได้แสดงท่าทีที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่บรรดาผู้ประกอบการกล่าวเป็นเสียงเดียวกันคือ การเสียรอบในการเดินรถและสิ้นเปลืองเวลามากกว่าเดิม นางสาวนิพาพรสโมสรหนึ่งในพนักงานขายตั๋วของรถตู้สีเมืองทัวร์เชื่อว่าการจัดระเบียบวินรถตู้ของคสช.ในระยะต้นอาจไม่สะดวกบ้างในบางเรื่องของการให้บริการลูกค้า หากมีการย้ายจุดบริการบ่อยเกินไปทั้งระยะสั้นและยาวอาจไม่เป็นผลดี พร้อมระบุว่าจากทุกครั้งที่รถตู้สามารถจอดรถริมถนนเพื่อรอกลุ่มลูกค้าที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ไม่สามารถจอดแช่ได้ คนขับรถต้องขับวนอ้อมทำให้เสียเวลามากกว่าเดิม
ก็ต้องรอเขาว่าเขาจะจัดระเบียบให้เราตรงไหนบ้าง เพราะว่าย้ายมาใกล้ๆตรงนี้ แค่ตรงนี้มาตรงนี้ คือเขาก็จะมองหาเราไม่เจอแล้ว ก็จะทำให้เขาเสียเวลา แล้วเขาจะโทรมาสอบถามเราตลอด ผู้โดยสารก็จะไม่สะดวกอะค่ะ เพื่อว่าใช่ เพราะว่าสถานที่ที่เขาเคยนั่งเคยขึ้นตรงนี้ แล้วจะย้ายที่ไปอะ บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก อย่างเราก็ไม่รู้จัก
ขณะที่ผู้ประกอบการรถตู้สายต่อ เก้าสาม เส้นทางมีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อย่างนายเสกสรรภาคีลาภ เห็นว่ามาตรการจัดระเบียบวินรถตู้ของคสช.ที่เริ่มบังคับใช้นั้นค่อนข้างมีผลกระทบ เนื่องจากจุดจอดรถเดิมเป็นจุดที่ลูกค้าลงรถและต่อขึ้นรถไฟฟ้าได้ทันที ซึ่งการย้ายจุดจอดรถตู้ไปบริเวณแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันทำให้รายได้จากลูกค้าหายไปเกือบครึ่งเพราะลูกค้าต้องเดินทางหลายต่อกว่าเดิม และเชื่อว่าจะทำให้ลูกค้าที่เดินทางไปทำงานสายกว่าเวลาปกติเช่นกัน
เสียเวลาครับก็ทำงานสายครับมาไม่ทันขนาดรถติดติดยังมาไม่ทันแล้วครับจะให้เหมือนเดิมครับไม่อยากให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนั้นมันก็เสียหายครับทางรถตู้ก็ไม่มีลูกค้าลูกค้าอาจจะไปที่อื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ขาดรายได้ไปเยอะเลยครับ
สำหรับมาตรการการจัดระเบียบวินรถตู้ที่จะเริ่มอย่างจริงจังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ คงต้องดูกันต่อไปว่า หากเริ่มบังคับใช้อย่างจริงจังแล้ว ผลกระทบจะมีมากน้อยเพียงใด จะสามารถแก้ไขปัญหาจราจรได้อย่างเบ็ดเสร็จหรือไม่ หรืออาจส่งผลเสียต่อลูกค้าที่ใช้บริการและผู้ประกอบการอย่างกว้างขวาง ทีมข่าว DNN รายงาน